แต่ก่อนเนี่ยเรามีการเปลี่ยน Product 1 ตัวเนี่ยใช้เวลาสัก4 ปี 5 ปี แต่ก่อนคนไม่อยากเปลี่ยน Product เพราะจะทำให้ผู้บริโภคลืม แต่วันนี้พฤติกรรมเปลี่ยน ยิ่งเปลี่ยนเร็วยิ่งดี ถ้าเป็นกล่องเครื่องสำอางมันต้องบอกว่าเราอยู่ top อยู่ใน top 3 ของประเทศ เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาได้ปีนี้ปีที่ 18 ก็เรามี2 plant อยู่ที่สาธุ นั่นคือจุดก่อตั้ง แล้ววันนี้ก็คือมาขยายอีก2 plant ที่ นิคมอุตสาหกรรมเวลโกรนะครับ ซึ่งธุรกิจหลักของเราเนี่ยเป็น packaging เครื่องสำอาง ในธุรกิจที่เติบโตมาต้องบอกว่าเราขยายการลงทุนแบบ ค่อนข้าง active วันนี้เราอยู่ในส่วนของ Red Ocean แบบในลักษณะนี้เราต้องปรับตัว ในส่วน core value ของบริษัทเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ innovative มันเป็นในเรื่องของ creativity ตัวผมเองปรัชญาทำงานคือ no pain no gain สร้างความเจ็บปวดให้กับร่างกาย เหมือนเวลาเราเริ่มออกกำลังกายวันสัปดาห์แรก สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ็บปวดทั้งตัวเลย แต่ผลที่ตามมาคือมันสร้าง muscle เพราะฉะนั้นตลอดมาคือมี pain ตลอดครับส่วนตัวผมชอบ คุณวอร์เรน บัฟเฟตไม่ได้เกี่ยวกับ business เลย แต่จะเป็นนักลงทุน ผมคิดว่า section ของคนที่เป็นนักลงทุนน่ะ เขาต้องมีความรอบรู้ แล้วรูปแบบของการใช้ชีวิตของเขาคือค่อนข้างสมถะ แต่ทั้งทุกๆวันเนี่ยเขาก็ยังสะสมความรู้อยู่ ผมมีกฎอีกกฎหนึ่งคือเรื่องของกฎหมื่นชั่วโมงอ่ะคือคนเราอ่ะเริ่มต้นจากไม่เป็นอะไรเลย แต่ พอผ่านไปเราทำอะไรซ้ำๆได้หมื่นชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่าเราจะเป็น expert เรื่องนั้น สิ่งที่ลูกค้าพูดเป็นอันดับหนึ่งคือเรื่องของ quality มันมีเรื่องของการการันตี วันนี้ในแบรนด์ลูกค้าบางแบรนด์ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ top ของญี่ปุ่น ผมยกตัวอย่างแบรนด์อย่างชิเซโดอย่างโคเซ่ อย่างพวก P กลุ่มของอีกกลุ่มนึงก็เป็นพวก P&G Unilever หรืออะไรต่างๆ กลุ่มพวกนี้ผมคิดว่ามันเป็นตัวการันตี ว่า เราอะทำงานแบบมีมาตรฐาน วันนี้เราเซตไอ้กลุ่มของ R&D ขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะบอกว่าวันนี้เราทำมันเป็นไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่มันคือ investment ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าวางของไว้หน้าร้านโชห่วย ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คุณภาพนะ โดนแสงเลียไปเรื่อยๆ สีจืดลงถูกป่ะ แล้วกล่องเขาขายนานถูกไหมฮะมันกลายเป็นดูของเก่าโดน return เราใส่เรื่องของตัวหมึกทนแดด เราอาจจะใส่เรื่องของ วิวัฒนาการบางอย่างเพื่อทำให้เวลา consumer เดินผ่านแล้วชอบทำให้เขาขายของได้มากขึ้น วันนี้เราก็เลยเป็นเหมือนกับ solution ให้กับลูกค้าเรา ที่ผ่านมาเนี่ยเราเติบโตบนเรื่องของลูกค้า ในกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยจริงๆแล้วพยายามจะ push ให้เราเติบโตมากขึ้น วันนี้เราขยับขึ้นมาประมาณ 3-40%เราหยิบเทคโนโลยีมาใส่ สุดท้ายอ่ะเรื่องที่เราต้องใส่มากที่สุดคือเรื่องของคน เมื่อปลายปีที่แล้ว quarter สุดท้าย เราเตรียมทีมไปโรดโชว์ในแต่ละประเทศที่เป็น hub ของแต่ละ region พอดีว่าเจอเหตุการณ์โควิดเข้ามาแผนเปลี่ยน <laughs> social distance บินไม่ได้ละ ตอนนี้พอบินไม่ได้ปุ๊บ เราต้องปรับแผนแฟร์มันเกิดไม่ได้ เพราะมันไม่มีคนรวมกลุ่ม อันนี้เลย back กลับมาไอ้คำว่า new normal อ่ะผมว่าอันเนี้ย new normal สำหรับผมอ่ะเราต้องหาความว้าวใหม่ให้สินค้าลูกค้า ให้ตัว packaging อ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาขายได้มากขึ้น อันนี้คือโจทย์นะ ทั้งตัวทีมของดีไซน์รวมถึง R&D ทำงานร่วมกัน ผมไปมาหลายอันนะ ทั้ง BOI ทั้งอะไรต่างๆ ที่คอร์สที่ถูกจัดโดยเอกชน หรือโดยรัฐบาลเอง ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ real connection ไม่สามารถ selective partner ผมได้สัมผัส พอดีว่าไปกับทางแบงก์กรุงเทพเนี่ย คือแบงก์กรุงเทพเป็นแบงก์ที่ไปอยู่ในแต่ละประเทศที่เป็น AEC เนี่ย นานพอที่จะรู้ culture ของแต่ละประเทศ นานพอที่จะรู้ว่าผู้ประกอบการไหนใช่ไม่ใช่ สามารถ define ได้ สามารถจะ matching ลูกค้าตัวจริง สามารถที่จะ matching partner ที่จะเติบโตต่อไป ถ้าประเทศไหนเริ่มมีกำลังซื้อ ผมคิดว่าถ้าเราไปอยู่ถูกที่ถูกเวลา มันก็คือเรื่องที่ดี ผมคิดว่ามันช่วยให้เราอ่ะเหมือนป้องกันภัยมีเป็น risk management ให้เราในลักษณะนี้นะครับ เราเพิ่งรู้จัก เราเพิ่งได้มีโอกาสใช้บริการกันเมื่อปีที่ผ่านมา ก็คือโครงการที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยครับในส่วนของตัวเครื่องจักรใหม่เอง ในเรื่องของตัวการก่อสร้าง plant ต้องบอกว่าเราก็จะได้รับ service ที่ดี คือมีการ approach มีการดูแล แล้วเข้ามาถามไถ่เรื่องต่างๆ ผมคิดว่าพวกนี้มันคือ it's a must อะแบงก์อะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอะเดินต่อ แล้วไม่สะดุดในมุมมองพวกนี้ครับ ผมคิดว่าตรงนี้ก็คือเป็นความประทับใจนะครับที่ทำงานกับทางแบงก์มาครับ